สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดในปี 2016 ที่ประเทศอังกฤษ คดีนี้เป็นคดีของอลิส ลักเกอร์ อลิสเกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ปี 1991 อลิสมีพี่ชายสองคน เธอเป็นลูกสาวคนที่สามของครอบครัว อลิสเป็นหญิงสาวที่มีนิสัยร่าเริงสดใส เธออัธยาศัยดี เธอเป็นมิตรกับทุกคน เธอชอบช่วยเหลือผู้คน เธอเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และเธอเป็นคนมองโลกในแง่ดี เธอเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์และอัธยาศัยดี ทำให้เธอมีเพื่อนมากมาย อลิสมีความสนใจด้านกีฬาตั้งแต่ที่เธออายุ 11 ขวบ เธอจึงลงเรียนฟันดาบ ซึ่งเป็นกีฬาที่เธอชื่นชอบ และเธอทำมันได้ดีมาก เมื่อเธออายุได้ 18 ปี เธอได้เป็นตัวแทนทีมชาติ และเธอสามารถคว้าแชมป์ในลีดโอเพ่นได้สำเร็จ หลังจากนั้นอลิสได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยในนิวคาสเซิล เธอเลือกเรียนสาขาการออกแบบผลิตภัณฑ์ เมื่อสำเร็จการศึกษา อลิสรู้สึกผูกพันกับเมืองที่เธอเรียนคือนิวคาสเซิลมาก เพราะที่นี่เป็นเมืองที่สวยงาม เงียบสงบ ผู้คนเป็นมิตรและน่าอยู่ เธอจึงเลือกที่จะอาศัยและหางานทำอยู่ที่นิวคาสเซิล ต่อมาอลิสได้งานทำที่นี่ เธอได้เริ่มต้นงานเป็นผู้ประสานงาน ในช่วงเวลาไม่นาน อลิสเธอประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างมาก เธอได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายขายในบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง อยู่ที่นี่อลิสจะพักอยู่กับเพื่อนสาวของเธอคนหนึ่ง เธอชื่อแม็กซีน ในปี 2016 อลิสได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อทามานดีเลน โดยครอบครัวของดีเลน เขามีฐานะที่ค่อนข้างร่ำรวย พวกเขาจึงย้ายมาอาศัยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ดีแลนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาการจัดการ เขาเป็นชายหนุ่มที่มีนิสัยสนุกสนานร่าเริง เขาชอบไปเที่ยวปาร์ตี้กับเพื่อนๆของเขาเป็นประจำ หลังเรียนจบได้ไม่นาน เขาได้เข้าทำงานในกองทัพของประเทศอังกฤษ เขาได้รับยศร้อยโทในขณะนั้น หลังจากนั้นเขาได้รับมอบหมายให้ไปประจำการที่ประเทศอัฟกานิสถาน ระหว่างอยู่ที่นี่ ช่วงเวลาพักหรือหลังเลิกงาน เขาจะชอบเล่นเฟซบุ๊กเพื่อคอยเช็คข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ แล้ววันหนึ่ง เขาเข้าไปเปิดดูข่าวในเฟซบุ๊ก เขาไปเจอรูปของอลิสทำให้เขาสนใจเธอทันที ดีแลนได้เขียนลงไปใต้รูปของอลิสว่าคุณเป็นผู้หญิงที่สวยมาก อลิสได้ตอบกลับเขาว่าขอบคุณ หลังจากนั้นทั้งคู่ได้ติดต่อพูดคุยกันเรื่อยมา ทั้งการส่งข้อความหากัน การวิดีโอคอลคุยกัน อลิสในตอนนั้น เธอรู้สึกว่าดีแลนเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่น เขาคุยสนุก ดูมีเสน่ห์ ทำให้ทั้งคู่ตกลงที่จะคบหาเป็นแฟนกัน หลังจากคบหาเป็นแฟนกัน บางครั้งดีแลนก็จะเดินทางมาหาอลิส และในบางครั้งอลิสก็จะบินไปหาดีแลน หลังจากคบหากันไม่นาน ทั้งคู่ได้แลกรหัสเฟซบุ๊กของกันและกันเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ภายหลังคบกันไปได้สักพัก ดีแลนเริ่มบงการและควบคุมอลิส เขาได้บอกกับอลิสว่าครอบครัวและเพื่อนบางคนของอลิสเป็นคนไม่ดี เขาไม่อยากให้เธอคบหากับคนพวกนั้น เขาได้พยายามกีดกันอลิสออกจากครอบครัวและเพื่อนๆของเธอ หลังจากที่อลิสมาคบกับดีแลนพ่อแม่ของเธอบอกว่าเธอเปลี่ยนไป เธอไม่สดใสร่าเริงเหมือนเดิม นอกจากดีแลนจะคอยบงการควบคุมเธอแล้ว ยังมีแฟนเก่าของเขาคอยโทรมาก่อกวนอลิสตลอด ทำให้อลิสตัดสินใจบอกเลิกกับเขา แต่ดีแลนเขาไม่ยอมเลิกกับเธอง่ายๆ เขาได้โทรบอกพ่อแม่และเพื่อนของเธอให้ช่วยเขา แต่พ่อแม่ของอลิสได้บอกให้ดีแลนให้อลิสอยู่คนเดียวสักพัก ให้เธอได้มีเวลาได้ตัดสินใจ แต่ดีแลนเขาไม่ยอมแพ้ เขาส่งข้อความหาอลิสมากกว่า 1,000 ข้อความ และโทรศัพท์หาเธอทุกวัน เขาขอร้องให้พวกเขาทั้งคู่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่อลิสเธอไม่ได้สนใจดีแลนแล้ว เพราะเธอต้องการเลิกกับเขาอย่างเด็ดขาด จนกระทั่งวันหนึ่ง ดีแลนได้พยายามเข้าไปเช็คเฟซบุ๊กของอลิส แต่เธอได้เปลี่ยน password ไปแล้ว แต่เขาก็แฮกเข้าบัญชีเฟซบุ๊กของเธอจนได้ เมื่อเข้าเฟซบุ๊กของอลิสได้แล้ว เขาได้เข้าไปไล่อ่านข้อความทำให้เขารู้ว่าอลิสกำลังคุยกับผู้ชายคนใหม่อยู่ และคนที่อลิสคบหาคนใหม่ เขามีชื่อว่าไมค์ เมื่อรู้ดังนั้น เขาจึงส่งข้อความหาไมค์ว่าเขาเป็นแฟนกับอลิสให้ไมค์เลิกยุ่งกับอลิสซะ แต่ไมค์ไม่ได้สนใจคำพูดของดีแลนเพราะอลิสได้บอกเรื่องของเขาให้รู้ทุกเรื่องแล้ว ไมค์และอลิสนั้นทั้งคู่รู้จักกันเมื่อตอนอลิสเลิกกับดีแลนแล้วเธอเดินทางไปเที่ยวพักผ่อน ที่นั่นทำให้เธอได้พบกับไมค์ ไมค์ได้เข้ามาดูแลเอาใจใส่เธอ ทำให้อลิสมีความสุขอีกครั้ง หลังจากนั้นไม่นานทั้งคู่จึงตกลงคบหาเป็นแฟนกัน เมื่อดีแลนได้รู้เรื่องนี้ทำให้เขาทำใจไม่ได้ที่อลิสไปมีแฟนใหม่ ดีแลนได้พยายามส่งข้อความและโทรหาอลิสขอร้องให้พวกเขาทั้งคู่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่อลิสเธอไม่ได้สนใจ เขาจึงขับรถไปหาอลิสที่บ้านของเธอ เมื่อไปถึงเขากดกริ่งหลายครั้ง แต่อลิสไม่สนใจมาเปิด เขาจึงปีนเข้าไปทางหลังบ้านของเธอ แล้วเคาะหน้าต่าง วางดอกไม้และข้อความไว้ให้อลิสและเขาได้ส่งข้อความหาเธอว่า ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไปอลิสถ้าเธอไม่คืนดีกับฉัน ผลลัพธ์คือความตายเท่านั้น เมื่ออลิสได้เห็นข้อความนั้น เธอรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที ตำรวจได้โทรไปคุยกับผู้บังคับบัญชาของดีแลนให้เขาแจ้งดีแลนให้หยุดก่อกวนอลิสหยุดข่มขู่ หยุดส่งข้อความหาเธอ ทุกคนพยายามห้ามและตักเตือนดีแลนให้เลิกยุ่งกับอลิสเพราะพวกเขาทั้งคู่เลิกกันแล้ว และอลิสเธอก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว แต่ดีแลนไม่ได้สนใจ เขายังคงส่งข้อความและโทรหาอลิสต่อไป เขาขอร้องอ้อนวอนให้เธอกลับมาเหมือนเดิม วันที่ 10 ตุลาคม ปี 2016 ดีแลนได้ขับรถไปบ้านของอลิสอีกครั้ง เขาได้แอบถ่ายรูปเธอ แล้วส่งภาพพวกนั้นให้เธอดู แล้วบอกเธอว่าเขารู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ ทำให้อลิสหวาดกลัวเป็นอย่างมาก วันที่ 12 ตุลาคม ปี 2016 ดีแลนได้แอบปีนเข้าไปภายในบ้านของอลิส เมื่ออลิสเลิกงาน เธอกลับมาถึงที่บ้าน เธอกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำ ดีแลนได้บุกเข้ามาทางด้านหลัง แล้วใช้มีดปาดไปที่คอของอลิสอย่างแรง หลังก่อเหตุฆาตกรรมอลิสเสร็จ ดีแลนได้หยิบโทรศัพท์มือถือของอลิสติดมือไปด้วย ในระหว่างที่ขับรถหลบหนี เขาได้โยนมีดทิ้งไว้ข้างทาง จากนั้นเวลาประมาณ1 ทุ่มกว่าๆ แม็กซีนเพื่อนร่วมห้องของอลิสกลับมา เธอได้เคาะประตูเรียกอลิสแต่ไม่มีใครมาเปิดประตู เธอจึงเดินไปทางหน้าต่าง เธอเห็นหน้าต่างมันเปิดอยู่ เธอจึงปีนหน้าต่างเข้าไปภายในบ้าน เมื่อเข้ามาภายในบ้านได้ เธอเห็นร่างของอลิส เธอนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องน้ำ เธอจึงรีบโทรแจ้งตำรวจทันที เธอแจ้งเจ้าหน้าที่ถึงการเสียชีวิตของอลิส และเธอบอกเจ้าหน้าที่ด้วยว่า เธอคิดว่าฆาตกรน่าจะเป็นดีแลน2 ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่สามารถจับตัวดีแลนได้ เมื่อถูกจับกุมในครั้งแรกเขาให้การปฏิเสธ เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้เรื่องการเสียชีวิตของอลิส แต่เจ้าหน้าที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด ในภาพจับรถของเขาไว้ได้ รถของเขาอยู่แถวบ้านของอลิสในช่วงที่เกิดเหตุ และตรวจพบ DNA ของอลิสที่พวงมาลัยรถของเขา หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด ยังแสดงให้เห็นว่า ดีแลนได้ขับรถมาดักรออลิสที่บ้านของเธอ คดีนี้ดีแลนถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมอลิส ดีแลนถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคดีถัดไปนะทุกคน รู้จักแต่ไม่รู้ใจ รู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดาน รู้ปัจจุบันแต่ไม่รู้วันวาน รู้จักกันมานาน แต่อาจไม่รู้สันดานที่แท้จริง